หนังสือเสียงเรื่องย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องภาคหนึ่งเล่มที่8ตอน ซิ่วไฉพบทหาร หลังอาหารทัพใหญ่เดินทางต่อเห็นม้าล่อล้อรถเหยียบย่ำบดผ่านพื้นหิมะ จนกลายเป็นดินโคลนเป็นเหตุให้เดินทัพเชื่องช้าลงไม่นานไล่ตามขบวนรถเทียมม้าล่อ อยู่ในความควบคุมของไพร่พลทหารขบวนหนึ่งจนทัน หน่วยสอดแนมรายงานต่อหยางหลิงว่านี่เป็นขบวนรถที่จัดส่งเสบียงและหญ้าไปยังเมืองต้าถงเนื่องจากเส้นทางสายนี้ถูกใช้จัดส่งเสบียงสัมภาระจึงเกิดความเสียหายอย่างหนัก ชาวบ้านที่สวมเสื้อผ้าขาดวิ่นบางคนซ่อมพื้นผิวถนนบางคนผลักดันรถที่ติดหลุมหิมะ แรงงานเหล่านี้ล้วนกะเกณฑ์มาเนื่องจากชาวนาที่รับจ้างทำนามีฐานะยากจนพอฤดูหนาวไม่มีงานทำจึงออกมาทำงานรับจ้างอย่างน้อยได้เงินสักหลายเหรียญ เจิ้งเต๋อฮ่องเต้ทอดพระเนตรชาวบ้านยากไร้ที่หน้าตาซีดเซียว รอยแย้มพระโอษฐ์ค่อยๆจางหายขณะที่ทัพใหญ่ล้ำหน้าขบวนรถไปพระองค์ยังเหลียวพระพักไปทอดพระเนตรขบวนเหล่านั้นทัพใหญ่ค้างแรมที่เมืองชางผิงนายอำเภอเมืองชางผิงไม่ทราบว่าฮ่องเต้เช่าชีวิตอยู่ในกองทัพแต่เมื่อเป็นผู้บัญชาการค่ายเน่ยฉางพบกับผู้บัญชาการกองกำลังรักษาเมืองสองท่านก็เพียงพอให้มันวุ่นวายแล้วทัพใหญ่ของแม่ทัพหมิงพักที่จุดรับส่งข่าวสารในเมืองเจ้าหน้าที่และพ่อครัวในจุดรับส่งข่าวสารถูกไล่ออกมาเปลี่ยนเป็นคนของจางหย่งแทนนายอำเภอเมืองชางผิงส่งสุกรอ้วนพีมา10 กว่าตัว เห็นใต้เท้าทั้งสองไม่มีอารมณ์สนทนาจึงอำลาจากไปหยางหลิงอยู่ในกระโจมใหญ่ของทัพกลางจัดเวรยามกลางดึกและกำหนดการเดินทางวันพรุ่งนี้แต่แล้วทหารคนสนิทสองนายชักนำชายหนุ่มแต่งกายเช่นชาวบ้านผู้หนึ่งเข้ามาหยางหลิงพอเห็นมันก็ทักทายว่าหลิวเปียวมามามารีบนั่งลงมีข่าวอันใด หยางหลิงส่งหยางอี้ชิงติดตามเฉิงฉีหวินลงใต้เพื่อรวบรวมความผิด ของขุนนางชายฝั่งทะเลทั้งย้ายเผิงจี้จู่ค่ายเนยชางมาคุมกองกำลังนี้ส่วนหลิวเปียววางหน่วยสอดแนมตามรายทางอู่ฮั่นเชาล่วงหน้าไปยังเขตเสวียนฝูเมืองต้าถง ติดต่อกับหานหลินซึ่งลงหลักปักฐานอยู่ที่นั่นคอยประสานเสริมอีกแรงหนึ่งหลิวเปียวแสดงความเคารพของทหาร จากนั้นทรุดนั่งลงหยางหลิงรินน้ำชาให้มัน ถ้วยหนึ่งหลิวเปียวน้อมกายกล่าวขอบคุณจากนั้นกล่าวว่าไต่เท้าหน่วยสอดแนมที่นครหลวงรายงานมาว่าแม่นางที่ไต่เท้าสั่งให้จับตาดูทั้งสองนางไม่มีความเคลื่อนไหวผิดปกติใดนางถูกส่งไปยังห้องเสือดาวแล้วผู้น้อยจึงสั่งให้จับตาดูต่อไป นอกจากนั้นหน่วยสอดแนมที่เบื้องหน้าส่งข่าวมาว่า เส้นทางระหว่างด่านจุยหยงกวนกับเขตเสวียนฝูเป็นปกติมีทหารที่รับบาดเจ็บและยุทธสัมภาระเดินทางผ่านไม่ขาดสายเพื่อป้องกันไส้ศึกของชนเผ่าตาต้าตามรายทางจึงตั้งด่านไว้หากไม่มีคำสั่งที่กองทัพออกให้หรือใบผ่านทางของราษฎร ล้วนห้ามผ่าน หากว่าโจรมิจฉาชีพไม่กี่ร้อยคนคิดร้ายต่อทัพ 5,000 เรารับรองว่ามาแล้วกลับไปไม่ได้หยางหลิงผงกศีรษะแล้วกล่าวว่า อู่ฮั่นเชาล่วงหน้ามาก่อนเรา1 วัน ตอนนี้ยังไม่ส่งข่าวมาระหว่างทางไม่มีอันตรายใดก็ประเสริฐรอจนเข้าเขตเสวียนฝูเมืองต้าถง ที่นั้นมีทหารประจำการและเพิ่มความปลอดภัยกว่าเดิมท่านไปรับประทานข้าวเถอะระหว่างทางให้รักษาความตื่นตัวไว้ตลอดเวลาหากฝ่าบาทได้รับการระคายเคืองเราท่านคงศีรษะหลุดจากบ่า หลิวเปียวรับคำล่าถอยไปทหารคนสนิทนายหนึ่งเข้ามารายงานว่า พระกระยาหารปรุงเสร็จแล้ว ฮ่องเต้ ตอนประทับอยู่ในวังมีห้องเครื่องปรุงอาหารถวายแต่ตอนนี้ไม่อาจนำพ่อครัวประจำห้องเครื่องร่วมทางหยางหลิงจึงเสาะหาพ่อครัวที่อายุ ปลดเกษียณคนหนึ่ง ขอให้ช่วยดูแลอาหารการกินของตน ทั้งยังจัดราชองครักษ์ที่ไว้วางใจได้หลายคนช่วยกันดูแลพระกยาหารของฮ่องเต้ หยางหลิงรุดไปยังตึกหลังซึ่งเป็นที่ประทับของฮ่องเต้ราชองครักษ์ที่เฝ้าดูแลล้วนรู้จักใต้เท้าหยางนายทหารนายหนึ่งเข้ามารับหน้าเรียกหาว่าใต้เท้าหยาง หยางหลิงผงกศีรษะกล่าวว่าฝ่าบาทออกจากนครหลวงเป็นครั้งแรกตลอดรายทางได้รับความกระทบกระเทือนใช่พักผ่อนแล้วหรือไม่ นายทหารนั้นมียศเซี่ยวเว่ย พอฟังจึงกล่าวใต้เท้าคาดเดาผิดแล้วฝ่าบาทกระตือรือร้นคึกคักหลังจากล้างหน้าล้างตาก็ฉุดลากจางถีตูผู้บัญชาการแซ่จางไปตรวจเยี่ยมทหารหยางหลิงจึงออกจากจุดรับส่งข่าวสารที่รับส่งข่าวสารนี้ตั้งอยู่ทางตัวเมืองตะวันออกด้านนอกความจริงเป็นที่พักของขบวนรถบรรทุกสัมภาระหนักภายในพำนักด้วยไพร่พลนับพันที่เหลืออยู่นอกประตูยามนี้ทุกแห่งหนก่อกองไฟในอากาศอบอวลด้วยกลิ่นหอมของเนื้อย่างหยางหลิงกวาดตามองเห็นกองไฟทางขวามือผู้คนพลุกพล่านที่สุดจึงรีบรุดไปเห็นเหล่าไพร่พลนั่งล้อมกองไฟบนกองไฟตั้งหม้อเหล็กสุกรที่เชือดเสร็จทั้งหมดลงหม้อตุ๋นเป็นน้ำแกงเหล่าไพร่พลกัดกินมันโถแทะกระดูกรับประทานอย่างอร็ดอร่อย หยางหลิงยังแต่งเครื่องแบบแม่ทัพเหล่าไพร่พลพอเห็นมันพากันลุกขึ้นแสดงความเคารพหยางหลิงเพิ่งอ้อมผ่านกองไฟสองกองที่ด้านข้างมีคนถลันออกมาฉุดดึงมันไว้กระซิบถามว่าใต้เท้าหยางไปที่ใดหรือ หยางหลิงเห็นมันเป็นผู้บัญชาการกองกำลังรักษาเมืองจางหยงจึงรีบคว้ามือมันมาถามว่าคนเล่ายามอยู่ท่ามกลางผู้คนมันไม่กล้ากล่าวคำฮ่องเต้ จางหยงฉุดดึงมันมาด้านข้างจากนั้นบุ้ยปากไปยังเบื้องหน้ากระซิบบอกว่าอยู่ทางด้านนั้น ทั้งห้ามมิให้เราติดตามเราเห็นพระองค์สำราญบานใจได้แต่ตรวจตราอยู่รอบข้างไม่กล้าเข้าใกล้เกินไป หยางหลิงกวาดตามองเห็นภายใต้แสงไฟสาดส่องเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ฉลองพระองค์ชุดนายทหารยศเซี่ยวเว่ยประทับนั่งรวมกับเหล่าไพร่พลทรงใช้ท่อนไม้เสียบมันโถที่เย็นชืดปิ้งอยู่เหนือเปลวไฟทั้งยังถือกระดูกติดมันท่อนหนึ่ง ทรงกัดด้วยความเบิกบานพระทัยทหารเก่าไว้หนวดเคราลกเคริมผู้หนึ่งต่อยใส่พระองค์หมัดหนึ่งหัวร่อดังๆแล้วกล่าวว่า <laughs> เด็กน้อยคราครั้งนี้ใต้เท้าช่างตูคัดเลือกพวกเราจากทหาร10,000ทุกคนมีฝีมือกล้าแข็งเด็กน้อยมีความสามารถอันใดไหนเลยเป็นคู่มือของชนเผ่าทาต้าเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ หากลิ้วไม่หากรับสั่งอย่างยิ้มแย้มว่าพี่ใหญ่อย่าได้ดูแคลนเรา เรายังไม่เคยเข้าสู่สมรภูมิก่อนนี้เคยต่อยตีกับตัวอุบาทผู้หนึ่งในซ่องคณิกามันถูกต่อยจนจมูกแทบบิดเบี้ยวความจริงแล้วเรารับการฝึกจากอาจารย์หมัดมวยหลายท่านเกรงว่าท่านยังไม่ใช่คู่มือเรา พลทหารที่มีสารรูปคล้ายอันธพาลผู้หนึ่งหัวร่อพลางแล้วกล่าวว่า <laughs> เด็กน้อยรู้จักประโคมโอนักท่านผู้นี้หน้าตาหล่อเหลาอย่าได้ถูกพวกตาดมองโกจับตัวไปเป็นคุณชายกระต่าย เจิ้งเต๋อฮ่องเต้รับสั่งด้วยความฉงนพระทัยว่า คุณชายกระต่ายอันใด เหล่าทหารหัวร่อคลืนใหญ่ทหารเคลาเคลิ้มนั้นตบพระอังสาของพระองค์หัวร่อพลางแล้วกล่าวว่าดูท่านไม่ล่วงรู้เรื่องของโลก ไม่ทราบปะปนอยู่ข้างกายใต้เท้าหยางได้อย่างไรชนเผ่าตาต้าล้วนแต่หน้าตาทะมึงถึงดุร้ายแม้แต่สตรีก็ไม่น่าดูกว่าบุรุษเท่าใด หากท่านถูกพวกมันจับตัวไปคงกลายเป็นนางบำเรอคนโปรดของหัวหน้าชนเผ่าแล้ว <laughs> จางหยงบันดาลโทสะคิดโถมออกไปหยางหลิงฉุดดึงมันไว้กล่าวว่าอย่าได้วู่วามไม่ทราบไม่มีความผิดฝ่าบาทยังไม่มีโทสะท่านมีโทสะอันใด จางหยงเพ่งตามองเห็นเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ทรงกระดากอยู่บ้างพระองค์ทรงทราบแล้วว่าคุณชายกระต่ายเป็นเด็กชายที่ตกเป็นเครื่องเล่นของบุรุษ แต่พระองค์หากลิ้วไม่นี่เป็นครั้งแรกที่มีคนกล่าววาจาหยาบคายต่อพระองค์ ทรงรู้สึกน่าเล่นยิ่ง ทหารเขาคลึ้มยังล้วงมีดเล่มเล็ก ออกจากเข็มขัดหนังจิ้มเนื้อจากในหม้อที่เดือดพล่าน กัดกินคำหนึ่งเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ทรงเลียนแบบโดยการล้วงมีดเล่มเล็กออกจากบั้นพระองค์ ทรงจิ้มเนื้อมาชิ้นหนึ่งเช่นกันหยางหลิงพบว่าฮ่องเต้หนุ่มเสด็จออกจากวังเพียงหนึ่งวันคล้ายเพิ่มความเป็นลูกผู้ชายอีกส่วนหนึ่งทั้งรู้ความกว่าเดิม จากนั้นพบเห็นราชองครักษ์วังหลวงปลอมตัวเป็นทหาร ธรรมดา 3-4 นายเดินเตร่อยู่รอบข้างในบริเวณยังมีพลทหารที่ผ่านการคัดเลือกจากตนเองรักษาการอยู่ค่อยคลายใจลงเช้าวันรุ่งขึ้นทัพใหญ่เดินทางต่อผ่านเมืองชางผิงมุ่งสู่ด่านจุยหยงกวนวันนี้ฟ้ามืดคลึ้มลมเหนือพัดกระโชกม้วนเอาเม็ดหิมะ บนพื้นขึ้นมาพอกระทบถูกใบหน้าปวดแปลบอยู่บ้าง หยางหลิงสวมเสื้อคลุมขนาดใหญ่ยังรู้สึกเหน็บหนาวสุดทนทาน เห็นเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ยังทรงร่วมทางกับเหล่าทหารฉลองพระองค์ชุดทหารยศเซี่ยวเว่ย จึงหยีตาฝ่าลมหนาวไปกราบทูลว่า ฝ่าบาทไม่ว่าอย่างไรพระองค์ต้องเข้ารถไปพักผ่อน หากว่าเผชิญความหนาวจนล้มป่วยก็จะ คลาดเรื่องสำคัญแล้ว ท้องทุ่งกว้างลมพัดแรงที่เบื้องหน้าเป็นช่องเขาแห่งหนึ่งลมโชยพัดมาจากปากภูเขา พออ้าปากขึ้นหิมะก็พัดเข้าปากดังนั้นหยางหลิงกล่าววาจาสองคำต้องหยุดลงเล็กน้อยเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ตรัสอย่างยืนกรานว่า ไม่ไปชายฉกรรจ์ 5,000 คนรับความเหน็บหนาวราษฎรทางเหนือก็เผชิญความหนาวทุกปีข้าไหนเลยทนไม่ได้ พลางยกพระหัตถ์ป้องพระพักตร์ หันมารับสั่งต่อหยางหลิงว่าอีกประการลมหิมะต้องใบหน้า ทั้งคันทั้งชา ความรู้สึกเช่นนี้ไม่เคยลิ้มลองมาก่อน เราต้องซึมซับรับรู้ให้เต็มที่ หยางหลิงรับฟังจนหัวเราะมิออกร้องไห้มิได้ ขณะจะกราบทูลเกลี้ยกล่อมอีกก็ปรากฏม้าเร็วตัวหนึ่งควบขับมาจากด้านหลัง พอใกล้เข้ามาก็ดึงรั้งสายบังเหียนไว้หอบหายใจร้องบอกว่าไต่เท้าที่ด้านหลังมีม้าเร็วหลายสิบตัวไล่กวดตามมาพวกเราได้รับคำสั่งจากหยางเจียงจวินแม่ทัพแซ่หยางห้ามมิให้ผู้ใดเข้ามายังขบวนทัพคนเหล่านั้นยังถูกขวางอยู่เบื้องนอกบอกให้ผู้น้อยมารายงานเจียงจวินขอให้ท่านไปพบปะที่ทัพหลัง หยางหลิงกล่าวอย่างสงสัยใจว่าเป็นผู้ใดติดตามมา พลทหารนั้นมีสีหน้าประหลาดพิกลกล่าวว่าผู้ที่ ให้เรามาส่งข่าวบอกว่าผู้มาเป็นหลี่ตงหยางเจียวฟางหยางถิงเหอทั้งสามท่านที่เหลือสมควรเป็นผู้ติดตามของมันหยางหลิงสบตากับเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ดวงตาทอแววตื่นเต้นสงสัยเจิ้งเต๋อฮ่องเต้คล้ายเด็กนักเรียนที่หนีเรียนถูกครูสอนหนังสือจับได้รับสั่งถามว่าทำอย่างไรดี เราต้องหลบซ่อนอยู่ที่ใดหยางหลิงครุ่นคิดมิใช่นัดหมายว่าทัพใหญ่พอไปถึงเขตเสวียนฝูค่อยอ่านราชโองการลับต่อคณะเน่ยเก๋อและเจ้าหน้าที่หกกลมกับขุนนางทั้งเก้าว่าฝ่าบาทเสด็จออกจากนครหลวงหรอกหรือ พวกมันไฉนประสบพบเห็นติดตามมาโดยเร็ว มันขมวดคิ้วกล่าวว่าฝ่าบาทนึกกลัวหรือเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ลดพระสุรเสียงเบาลงตรัสว่าเราเพียงกลัวว่าโต้เถียงสู้พวกมันไม่ได้ท่านต้องหาทางขัดขวางเราต้องไปถึงเมืองต้าถงให้จงได้ หยางหลิงยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าอย่างนั้นมอบให้เฉินจัดการเถอะมันหันหัวม้าควบขับไปยังหลังขบวนราชองครักษ์20 นายกับทหารทัพกลางล้วนตามติดอยู่ด้านหลังหยางหลิงกวาดตามอง เห็นในขบวนมีทหารนายหนึ่งอยู่บนม้าเหลืองผิวกายเป็นสีดำตาเล็กหยีดุจถั่วเขียวจมูกคล้ายกระเทียม ไว้เคราชี้ชันราวตัวเม่น หากว่าถือทวนยาวเป็นพิเศษเล่มหนึ่งคงเป็นเตียวหุยกลับชาติมาเกิดแล้ว หยางหลิงรู้สึกว่าคนผู้นี้คุ้นตาอยู่บ้างพอนึกดูก็นึกออกว่าเป็นคนเขาเคลิ้มที่นั่งอยู่ข้างกองไฟกับเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ต้องตากระจ่างวูบกระตุ้นม้าถึงเบื้องหน้ามัน ตวาดถามว่า ท่านเรียกว่าอะไร คนเขาเคลิ้มสะดุ้งเฮือกมันเป็นทหารที่ผ่านการคัดเลือกจากหยางหลิง ดังนั้นรู้จักหยางหลิงจึงกล่าวอย่างเรียบๆร้อยๆว่า เรียนต้าซ้อย ซึ่งหมายถึงแม่ทัพใหญ่ผู้น้อยเป็นทหารยศเซี่ยวเว่ยหน่วยกระบองยาวหลิวต้าปั้งชุยสากใหญ่ หยางหลิงงงงันวูบจึงกล่าวว่านี่เป็นชื่อของท่านหรือว่าท่านกระทั่งชื่อที่แท้จริงก็ไม่มี คนเขาเคลิ้มหน้าแดงวูบกล่าวว่าไต่เท้าบิดามารดาของผู้น้อยตั้งชื่อนี้ดังนั้นเราเรียกว่าหลิวปั้งชุย หยางหลิงเห็นมันสัตว์ซื่อโง่งม บังเกิดความพึงพอใจยิ่งกล่าวว่าเราได้รับพระบัญชา ให้เดินทางไปตรวจราชการที่เมืองต้าถงที่ด้านหลังมีขุนนางบุญหลายท่านตามมา คิดเกลี้ยกล่อมเรากลับไปเราให้ท่านถือกระบี่อาญาสิทธิ์นำทหารคนสนิทของเรา20 นายไปสกัดพวกมันไว้รอจนทัพใหญ่เราผ่านด่านจุยหยงกวนท่านค่อยรุดไปสมทบหลังจากเสร็จงานนี้จะแต่งตั้งท่านเป็นทหารคนสนิทหลิวป้างชุย ยินดียิ่งประสานมือขานรับว่าผู้น้อยรับคำสั่งหยางหลิงปลดพระแสงกระบี่ยื่นส่งให้แล้วกล่าวว่าขุนนางบุญเหล่านั้นล้วนเป็นนักศึกษาสามารถพูดจาไม่ติดขัดไม่ว่าพวกมันกล่าวอย่างไรท่านเพียงแต่บอกพวกมันว่าได้รับพระบัญชาหลังตรวจราชการชายแดนมังกรย่อมคืนสมุทรขอใต้เท้าทั้งหลายดูแลนครหลวงให้ดีมิต้องเป็นห่วงไป หลิวป้างชุยรับพระแสงกระบี่ประสานมือรับคำนำทหารคนสนิทของหยางหลิง20 นายควบม้าไปยังแนวหลังหยางหลิงหัวร่อเฮอะหะกล่าวว่า <laughs> ปล่อยให้บรรดาซิ่วไฉถกเหตุผลกับทหารใหญ่เถอะ <laughs> ซึ่งซิ่วไฉถกเหตุผลกับทหารใหญ่ คำพูดประโยคนี้สื่อความหมายว่ามีเหตุผลยากบอกกล่าวได้ จากนั้นร้องสั่งนายทหารทัพกลางให้เร่งความเร็วขึ้นจัดทหารล่วงหน้าไปเปิดด่านจุยหยงกวนหลังจากออกจากด่านก็มุ่งหน้าสู่เขตเสวียนฟูโดยไม่ชักช้าเจียวฟางกลับปกปิดเรื่องราวให้กับเจิ้งเต๋อฮ่องเต้และหยางหลิงมิคาดพอถึงยามพลบค่ำต้าเสวียซื่อทั้งสามขณะจะออกจากวังปรากฏขันทีวังหลังมายังตำหนักเหวินหัวถ่ายทอดพระสวนีของไทหวงไทเฮากับไทเฮาสอบถามว่าฮ่องเต้ไฉนยังไม่เสด็จกลับวังหลังหลี่ตงหยางแตกตื่นจนขวัญหนีดีฝ่อรุดไปหาหยางถิงเหอชักชวนกันมายังตำหนักเหวินเอียน ตอนแรกเพียงโต้เถียงจากนั้นกลายเป็นลงมือหยางฟางถูกหยางถิงเหอต่อยใส่หมัดหนึ่งถูกหลี่ตงหยางถอนดึงหนวดไปหลายเส้นแต่ก็ถีบจนหลี่ตงหยางลมหายใจแทบขาดห่วง เมื่อไทหวงไทเฮาไทเฮาฮองเฮากลับพระชายา องค์หญิงทั้งหลายพากันเสด็จมาเจียวฟางเห็นว่าไม่อาจปิดบังต่อไปได้ค่อยเปิดเผยว่าฮ่องเต้มีราชโองการลับมันมิอาจไม่ปฏิบัติตามไทหวงไทเฮากับไทเฮาจึงมีพระสวนีให้ต้าเสวียซื่อทั้งสามติดตามมาทั้งกลางวันกลางคืนหลี่ตงหยางพอติดตามทัน กลับไม่พบกับเจิ้งเต๋อฮ่องเต้และหยางหลิงผู้มาเป็นคนเคลาเคลิ้มกับราชองครักษ์20 นาย จึงร้องถามว่าหยางหลิงเจียงจวินอยู่ที่ใด เรียกมันมาพบกับเราเรามีคำพูดหลายประโยคคิด หลิวป้างชุยไม่รอฟังจบก็แสดงกระบี่อาญาสิทธิ์ส่งเสียงดังปานฟ้าร้องว่า ได้รับพระบัญชาหลังตรวจราชการชายแดนมังกรย่อมคืนสู่สมุทรขอใต้เท้าทั้งหลายดูแลนครหลวงให้ดีมิต้องเป็นห่วงไป